ฆราวาสหรือคฤหัสถ์ ถ้าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ มีสองอย่างนะ คือหนึ่ง ต้องออกบวชในวันนั้นหรือสอง ต้องปรินิพพานในวันนั้นนะครับ เลยอยากจะ มาพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อยนะ พอรู้สึกช่วงนี้ได้สัมผัสกับพระอรหันต์ใน TikTok เยอะเลยนะฮะพระอรหันต์นะฮะ จริงๆแล้วนะ ถ้าฆราวาสหรือ อ่าหัด อย่างเราๆนะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะครับ เราต้องออกบวชนะฮะ ถ้าไม่ออกบวชก็ต้องปรินิพพานในวันนั้นนะครับ เพราะอะไรเพราะเพศคฤหัสถ์หรือเพศ มันเป็นเพศที่ต่ำ นะมีหลักฐานท่านแสดงเอาไว้ในอรรถกถานะอรรถกถา จุระเดี๋ยวผมยกหลักฐานขึ้นมาให้ดูนะครับผม ในอรรถกถาจุลวัญชโคตะ โคตสูตรนะครับเรื่องปริพาชก วัชโคต ท่านกล่าวว่านะฮะ แม้บุคคลเหล่าใดดำรงเพศคฤหัสถ์คือสันตติมหาอมาตย์ อุคะเสนะเศรษฐีบุตร วีตะ โสกทาลกะ ก็บรรลุพระอรหันต์ได้ แม้บุคคลเหล่านั้นก็ยังความ ใคร่ในสังขารทั้งปวงให้เหือดแห้งไปด้วยมรรคก็คืออรหัตมรรคนะครับ แล้วบรรลุได้ แต่เมื่อบรรลุแล้วก็ไม่ตั้งอยู่ด้วยเพศนั้น ชื่อว่าเพศคฤหัสถ์นี้เลว ไม่สามารถทรงคุณอันสูงสุดไว้ได้ เพราะฉะนั้นผู้ในเพศ คฤหัสถ์นั้น บรรลุพระอรหันต์แล้ว อ่า ต้องบวชนะครับ หรือปรินิพพานในวันนั้นนั่นเอง แต่ภูมิเทวดายังดำรงอยู่ได้เพราะเหตุไร เพราะมีโอกาสที่จะแฝงตัวอยู่ได้ ครับเพราะฉะนั้น ฆราวาสหรือคฤหัสถ์อย่าง เราเราหรืออย่างท่านผู้นั้นที่มาสนทนาธรรมกับผมนะครับ ขอให้สำรวจตัวเองนะครับ จะเราเราท่านจะได้ไม่ต้องย่ำอยู่กับที่นะครับ จะได้พัฒนาเจริญวิปัสสนาญาณไปตามลำดับนะครับ เพราะว่า คฤหัสถ์หรือฆราวาสอย่างเราบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วต้องปรินิพพานนะฮะ บรรลุบรรลุวันนี้วันนี้ก็ต้องปรินิพพานในวันนี้นะฮะจะอยู่ต่อไปไม่ใช่ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้นะ โอเคตรงนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านนะครับ แต่ท่านคงจะเข้าใจผิดว่าตัวเองบรรลุธรรมอาจจะโดนวิปัสสนูกิเลสเล่นงานก็ได้นะฮะ การพยากรณ์ตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์นั้น มีพระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับผม ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองนะครับ พยากรณสูตรนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายการพยากรณ์อรหัตผลห้าประการนี้ การพยากรณ์อรหัตผลห้าประการคืออะไร อะไรบ้างคือหนึ่ง พยากรณ์อรหัตผลเพราะโง่เขลาเพราะงมงาย สองมีความปรารถนาชั่วถูกความปรารถนา ครอบงำจึงพยากรณ์อรหัตผล สามพยากรณ์อรหัตผลเพราะความบ้าเพราะจิตฟุ้งซ่าน สี่พยากรณ์อรหัตผลเพราะสำคัญว่าได้บรรลุ ห้าพยากรณ์ผลโดยถูกต้อง ภิกษุทั้งหลายการพยากรณ์ อรหัตผลห้าประการนี้แหละ ครับ เพราะงั้น ได้ฟัง พระสูตรนี้จบแล้วก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับ อย่าหาอย่าหาเหตุผล นะอย่าหาเหตุผลเพื่อ คิดเข้าข้างตัวเองโดยกล่าวว่าพระสูตรผิดหรืออรรถกถาแสดงผิดนะครับ เพราะมันจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองนะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมไม่ผิดหรอกครับ แต่เราอ่ะจะเข้าใจผิดว่าบรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะงั้นก็ต้อง เจริญวิปัสสนากรรมฐานต่อนะครับ จะได้รู้ว่ามันติดตรงไหนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าพุทธศาสนังจีรังติตุ พุทธศาสนังจีรังติตุพุทธศาสนังจีรังติตุ ขอให้พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงดำรงอยู่ตราบนานเท่านาน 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 สาธุสาธุครับ